ครับนะเกานี้เป็นกับการลองของใหม่นะ กับ deck มุราคุโมะนะศูนย์เก้าเจอกับชุดสิบครับของลูอาร์ตนะ ที่ร้านสุภาพบุรุษนะครับ ก็ชุดสิบออกมาแล้วนะ ก็เจอกันได้นะ ก็ให้มุราเริ่มก่อนนะ มาดูกันนะ เป็น priority ของ deck เก่านะ deck เก่ามาดูกัน สายยาสุเอะนะ ตอน test รอบแรกนี่เล่นท่าไม้ตายไปเลย ไปดูกันว่าตอนถ่ายคลิปเป็นไงนะ <laughs> ติด ติดไหม
เฮ้ยติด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 อยู่
ติดติดได้ได้อยู่ได้อยู่นะ
เออได้อยู่ได้อยู่
อ่าเปิดห้าหายาสุเอเอะนะครับ มีอยู่สองแบบนะ ก็ได้นะอันนี้เอาแบบแบบแรกนะ
เปิดเจ็ดไหมอ่ะ
อ่าเปิดเจ็ดเลย อันนี้ได้ฟรีๆเลย
ใช่
อ่าจั่วใบหนึ่งไปก่อนแล้วนะจั่วใบหนึ่งไปนะ โอเค มือตอนนี้ก็จะเป็นมีอยู่เจ็ดใบนะเจ็ดใบแปดใบเจ็ด
เจ็ดใบ
หก หกเจ็ดแปดดีแปดดิต้องแปดไหม
แข็งแกร่ง
ห้าแล้วจั่วหก เออเออเจ็ดใบ
ยืนห้าพันเปิดห้าจุด
ไลท์โอเคเป็นเจ็ดใบอ่ามาดูกันครับ เนวานครับ เนวานมาตีเลยครับ
วัดลูกเดียว
วัดลูกเดียวครับ
เจเข้าเลย
ไม่มี
ไม่มี ลูอาร์ตครับ หาเนวานมาตีเลยมาแล้วครับ
ตี
ตีเลยครับตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องใช้
เท่าไหร่
counter blast ในการเล่นนะ
เมื่อกี้จะทำไอ้นั่นได้
เก้าพัน
เก้าพัน
แต่
ควิกชิว
Quick Shield ครับใช้
ควิกชิวกินไป
Quick Shield อ๋อ Quick Shield ไม่ไม่ใช้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค ไม่ใช้
ตี
เท่าไหร่
อ่ะ
ไม่เมื่อกี้ไม่ใช่ควิกชิว
ไม่กันไม่กันไม่กัน หยิบ Quick Shield เฉยๆ เข้าไม่มีครับ
โอเค อันนี้เก้าพัน
เก้าพัน
ให้หมื่นห้า
โอเค ไม่ฮิตเปิดเจ็ดครับ
สาม หก เจ็ดไม่เจ็ด
ไม่มีครับ จะได้ชาร์จ soul แทนครับ แล้วก็ชาร์จเป็นชิรายุกิไปไหม
รอง
<laughs> อ่ะอ่ะมาดูกันนะชาร์จอะไร อ่า ไปเลยครับชาร์จครับ นี่ จบ turn นะ เป็นตาของลูอาร์ตครับ นี่บาสเตอร์ดาร์คครับ
บ้านหนึ่ง
retire ได้ครับ retire ปั้ง
บวกได้
ทิ้งบวกได้ครับ บวกได้อ๋อโอเค
ตาแปลกๆ แป๊บหนึ่งล้างตาได้ทันไร
ตานี้ไม่มีท่าแปลงร่างนะ ถ้าแปลงร่างไม่มานะ ถ้าแปลงร่างเป็นพลังเท่าไหร่นะครับ
ยิงเกตสามได้
ยืนเกรดสามได้
โอเค เนวาน search ครับเหลือตัวห้าพันครับ
แล้วมันอยู่ในนั้นใช่ไหม ไม่อยู่ เอ๊ เอ๊
เอานี่ไง
เอ๊แล้วทิ้งไปทำไม
เราทิ้งไปทำอ๋อ อยากทิ้งครับ เพื่อให้จะมี normal ใน drop นะอ่าเพื่อให้มี
อ๋อ
normal ใน drop นะครับ จะได้เป็นเงื่อนไขครับ เพราะว่า
อ๋อ
ไม่ได้ทิ้งไปเป็นเกรดสามนะ ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะ อยากทิ้งครับ นี่เรียกว่าเป็นแท็กติกของผู้เล่นเลยนะ นี่
โซหนึ่ง
นี่ถอดโซ่หนึ่งครับ
รีไทาย
retire แล้วก็หามา ride เลยครับ โกงๆเลยนี้
ถ้าแวนการ์ดเป็นบลัสเตอร์ดาร์
ถ้าแวนการ์ดเป็นบัสเตอร์ดาร์กนะ อันนี้ก็ไม่ได้บวกได้นะ เพราะว่าบวกได้ที่บัสเตอร์ดาร์กนะ โดนทับไปแล้วนะ ได้ชิงกิฟก่อนไปตรงข้ามเลยนะครับ อันนี้ฝั่งชาโดว์เริ่มหลังนะ ได้เกียรติตามก่อนแล้ว
กำนันนัดดูเครียดๆนะครับ
อืม อันนี้ศูนย์ damage กับหนึ่ง damage นะครับกำลังเพิ่งเริ่มต้นนะเพิ่งเริ่มต้นบุกครับ
สองสอง
รถติดแน่เลยถ้าไปตอนนี้
แล้วตอนโรงเรียนเลิก
ไม่ใช่เทค
เลิกที่ไปตอน
อ่าไม่ใช้เทคครับอันนี้ไม่ใช้เทค
มันเป็นนรกมากเลยถ้าไปตอน
นี่บอกว่าทำอะไรได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้
ถ้าคุณคุณอ่าถ้าประกาศคุณมันอ่ามีบลัสเตอร์ในชื่ออ่าบวกห้าพัน
โอเค
แล้วก็โซหนึ่งดีทายอยู่ในนี้ค้นหาบลัสเตอร์ดาร์กจากกองการ์ดหนึ่งใบ แสดงการ์ดนั้น
อ๋อ
และสับกองการ์ด
โอเค นะหาบัตเตอร์ดาร์กได้นะ
ตัวเสิร์ชบลัสเตอร์ดาร์
เป็นสายของบัตเตอร์ดาร์กแต่ก็ถ้ามีบัตเตอร์เป็นแวนก็ตีหมื่นอยู่ดี
สิบสาม
ใช่
นะ แต่ตัวพลังพื้นฐานคือห้าพันออกมาเสิร์ฟกับเนวานได้นะ
รอ รอก่อน
อาร์ติเกอร์ครับ
ส่งได้
นี่สองไดกาดหมื่นห้า
อืม
อืม
โอเค ไม่มีครับ นี่จะเป็นสองหมื่นห้าครับ
พาลาดิน
ไม่กัดไม่กัดเกียร์สาม
ผ่านเถอะ
นี่กลับทีมมาทีมมุราคุโมะครับ
นึกสภาพของพาลาดินเป็นฟอร์สอะ
ไลท์ครับ
สามกิฟ
โหดโหดกว่าโหดกว่า
ไม่อยากเล่น
นี่อันนี้
ลัวอีกอะ
ทิ้งครับ
นั่นไงตอนนี้ขึ้นมา
ทิ้ง drop ไปเพื่อจะได้ได้ก๊อปชื่อเลย ก๊อปชื่อจากใบที่ทิ้งไปนะครับ
เพิ่งกูเพิ่งบอกไอ้เหี้ย ต้องลงมาด้วยความสามารถ
จังหวะนี้ที่ดีก็คือยิงยาสุเอะร่างสองนะ ในกรณีที่ไม่มีนะแต่ถ้ามีก็ไม่เป็นไร นะ นี่ฮะโอ้โหทิ้งชิรายุกิเลยครับ นี่ตอนนี้เกรดสองชื่อชิรายุกินะครับ มาแล้วรัวๆเลยครับมา อืม
พระเจ้าจับครบกอง
นี่ชิรายุกิครับ
เฮ้ยเขาบุกเลยครับ
ลบ power ครับห้าพันนะครับ
เจ้าเนี่ยวัน
บุกเลยครับอ่ะลบห้าพันห้าพันนะนี่โดนลบทึ่งนี่เป็น marker ไว้โดนลบห้าพัน ตีครับ power บวกหมื่นหนึ่งครับ เป็นยี่สิบสองครับ ดีทาย
ตีเสร็จตาย
เอาอะไรจากพระกองครับ
ใต้กล่อง
โอเค
สิบสอง
สิบสองครับ สิบสองกับสามพันครับ ไอ้แปดพันครับ ตีเข้าครับ
อือหือ
อืม
จะเอาพวกเกมสาม
คีครับ กลับมาเป็นหมื่นสาม
ทิ้งมือสอง
สิบ
เอ้ยหมื่นแปด
ไม่หมื่นแปดหมื่นแปด
อ่าสิบสิบแปด
หมื่นแปดครับ ตอนนี้ทำให้ตีไม่เข้าทั้งสนามเลย นี่ trigger ไม่ออกครับนี่
ลง ยาสูบลงสนามเข้าบ้าน
counter blast ครับ นี่ครับ เพื่อเหตุนี้ครับ โอ้ย อ่า โดนลดไปครับ เหลือหมื่นสามเท่าเดิมครับ
เว้นวิ่งเลย
เท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบกับหมื่นสามครับ หัก trigger ไปครับ ใช้ชิรายุกิใครนะ
พี่ชิว
ควิกชิลครับ ได้เดียวครับ อันนี้
อยู่
heal trigger ครับ
หิวไม่ได้พลัง
heal ไม่ได้
ข้างนี้
โอเคครับ ตอนนี้ก็ตีเข้าทั้งสามเลนเลยครับ
อ่าแวนเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
แว้นเมื่อกี้ยี่สิบ
ยี่สิบ อ่า
สามสาม
เรา
โอเค
เอ่อ สิบสี่ครับ
สิบสี่
สิบสี่กับสิบสามนะ หัก trigger ไป โดนชิรายุกิไปสองทีครับ ไม่มีครับ ยี่สิบสองครับ
สอง
โอเค สิบเจ็ดครับ
เจ็ด
ขออีกห้าพันเท่านั้น
ผ่านเลย
โอเคครับ ให้หมื่นหนึ่ง มาตา turn บุกของลูอาร์ตครับ สี่ damage กับหนึ่งครับ
ไม่ใช่
มาแล้วท่าไม้ตายครับ ลูอาร์ตนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
ลูอาร์ตนี้สามารถ retire สองเพื่อจั่วปะหรือว่า retire อีกฝั่ง ถ้าจะไม่ผิดจั่วด้วย อ๋อเทคบนอ่า retire rear guard เกรดหนึ่งของคุณสองใบจั่วการ์ดหนึ่งใบและเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire การ์ดนั้น
อ๋อ retire สองเทคบนเทคล่าง
เทคบนแล้วก็เทคล่างเทคล่างอ่า
stride ใช่ไหม
ใช่ใช่ stride counter blast สามที่จริงเป็นคอร์สแต่ถ้าเกิดว่ามีเกรดหนึ่ง
อืม
<laughs> เกรดหนึ่งมันจะลดตาม stride นั้น
โอเค ถ้ามีเกียร์หนึ่ง
<laughs> มันจะลด
ใบหนึ่งก็จะจ่ายสอง counter blast เนอะถ้ามีสามใบก็ไม่ต้องจ่าย
อ่า ใช่
counter blast เพื่อในการ stride เนอะ stride ก็คือเอามา ride จากกองการ์ดเนอะ แต่ก็คือเป็นตัว ride ตัว
โหดจริง
มันมันบังคับชื่อเลยไหมว่าจะต้องเอาเป็นตัว
ๆใช่ใช่ถ้าจะไม่ผิดต้องเป็น drag
เออ
drag driver
เออ หา Drag Driver เท่านั้นนะ นี่หา Drag Driver เท่านั้น
โซ่หนึ่ง
นี่ตอนนี้บอกโซหนึ่งครับ
ถ้า vanguard ของเราและอีกฝั่งเกรดเท่ากัน
อ่า เกรดเท่ากัน
จะ soul blast แทน counter blast จั่วได้
โอเคโทษแทนจัว
แต่มันต้องลงด้วยความสามารถถ้าจะไม่
อ่า
อ่าคอร์สของความสามารถนี้ จ่ายด้วย soul blast ได้ ถ้า vanguard ของคุณและคู่แข่งเป็นเกรดเท่ากัน เมื่อลงสนาม อืม ใช่ใช่
อืม
อ๋อ แค่เมื่อลงสนามเหรอโอ้
ลงสนามแต่ไม่ได้ power อะไรนะไม่มี power นะเพราะปีกดำไม่มี
จั่วกันเก่ง ใช่ใช่ ห้าพัน
power
ติดที่ไม่มี power
อยากจะจ่ายโซก็ได้อยากจะจ่าย counter blast ก็ได้
ถูก ส่วนมากใช้โซนหมด
นี่ครับค้างคาวครับ ค้างคาวตัวนี้ถ้า ride เข้ามาเอ้ยถ้าลง rear นะจะเอาจาก soul เข้ามาตีได้นะ โซโลโซลงมาเข้าในสนามได้นะนี่เป็นตัวที่ตีแล้วเพิ่มรอบได้นะถ้ามีถ้ามี combo ติดนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อนึกนึกออกแล้วนึกออกแล้วพี่นัทไม่ได้ใส่ไป ไม่ได้ใส่ใช่ไหมพี่นัท
ตัวไหนอะ
ตัวสองหมื่น
ใช่ไหม
อ่ะว่าละเบาแปลกๆ
โอเค ไม่ใช่สไลด์สไลด์ได้ไหม
สไปได้อยู่นะ
อืม
ไม่ว่าจะกดอะไรก็สามารถสไปได้
จั่วการ์ดก่อนหนึ่งใบ
โอเค retire สองจั่วหนึ่ง retire คู่แข่งได้ไหม
ที่ท้ายคู่แข่งได้ด้วย
รีไทายคู่แข่งหนึ่งใบ
ใบหนึ่งเที่ยวเลยครับ
ตัวหลัง
แถวหลัง
ตัวหลัง
คุ้มสุดคือแถวหลัง
เก็บสองตัว
จะเก็บสองตัว
ปุ๊บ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 เก็บ normal unit สองตัว
เก็บ
อืม
ทิ้งกับชารอนไตร
นะ stride มีเกรดหนึ่งอยู่สามใบนะอ่าก็สามารถที่จะ stride โดยไม่ต้องจ่าย counter blast ได้นะครับไม่ใช่
คิวอีกแล้ว
และ
ได้กิฟนะอันนี้
Deck Driver บวกห้าพัน
มีกิฟเลย
สกิลดักไดเวอร์
ตามจำนวนเกรดหนึ่งบนสนาม
อืม
บ้านหนึ่ง
ก็ถ้ามีห้าใบก็บวกสองหมื่นห้า
คอเกตหนึ่ง
คอเกรดหนึ่งได้หนึ่งตัว
ครับผม
อืมไหนดู Deck Diver นะเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งหาเกรดหนึ่งจากกองการ์ดตามจำนวน vanguard ตามจำนวนการ์ดใน soul ที่มีชื่อลูอาร์ตบวกหนึ่งใบ
คำว่า ฮาร์ดบวกหนึ่งใบก็คือคอได้สองถ้ามีในโซนหนึ่ง
นะ อ่ามีลูอาร์ตอยู่ใน soul ใบหนึ่งแล้วนะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ใน turn คุณนะครับอยู่ในที่บวก ห้าพัน ตาม rear guard เกรดหนึ่งของคุณถ้ามีเกรดสามใน soul สองใบหรือมากกว่าคิจะ
คีย์พื้นฐานแท็บ
คิของเกรดหนึ่งนะ
ของเกรดหนึ่งจะกลายเป็นสอง
จะกลายเป็นสองเลยนะครับ
ก็คือเล่นกิฟสองไม่ได้นะครับ <laughs> อย่าอย่าหาทำ
เป็นกิฟอ่ามันจะซ้อน skill กันนะ
อย่าหาทำใส่กิฟเล่นกิฟสองกับลูฮาร์ดนะครับ
เขาจะเขากิฟสองแล้วใช้ลูอาร์ตที่แวนการ์ดไง
โอ
มันก็จะเป็นสีมันมันจะเป็นสีครีมไหมอะถ้าเปลี่ยนเป็น
เอ้ อ
สกิลคนนี้ค้อนจากกองเกตจะลบหนึ่ง
คีย์พื้นฐาน
ไม่ไม่ไม่อ่าถ้าถ้าเกิดบอกว่าซ้อนกันพี่
มันจะซ้อนกัน
เช็ค
มันจะซ้อนกัน
คีพื้นฐานกลายเป็นสองแล้วก็เทคกิฟสองก็บอกว่าคีพื้นฐานกลายเป็นสอง ก็คือซ้อนกันอะก็คือไร้ผลไม่เกิดอะไรขึ้น
อืม อืม เขาจะเอามาใช้กับลูอาร์ตนะ ถ้าใช้กิฟทูอะ ตัวเดียวไง แต่ก็ไม่รู้จะปั๊มไปเยอะๆทำไม
เลีย เลียบอลมากเลย <laughs> เลียบอลแบบบอลเหมือนไม่ใช่ลูฮาร์ดเลย
โอเคเอานี่ก็เน้นทรัพยากรนะ จั่วรัวๆอ่ะตีแล้วครับ
สองหมื่นห้า
ตีแล้ว
สองหมื่นห้าครับ
ห้า สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด สองคีย์นะอันนี้ก็เลยต้องการนะครับ ลูอาร์ตตอนนี้บวกไปสามใบนะ บวกหมื่นห้า
สองหมื่น
แต่ อีกฝั่งหนึ่ง
สองหมื่น
ห้าพันกับสิบ
สกิล
โอเค สองหมื่นสอง
โซบัสหนึ่ง รีไทาย
โอเค
ออกเป็นหนึ่งกับ
อันนี้ ขอเกรดหนึ่งจาก drop ได้ อ่านี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับโมเฟซ่านะ
โอเฟซอร์
เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ตี ถ้าเรามี rear guard เกรดหนึ่ง rear guard เกรดหนึ่ง สี่ใบหรือมากกว่า ตัวเองนับด้วยเนอะอ่า เพราะว่าเกรดหนึ่งพื้นฐาน
ตัวเองบนสนามเลย
เกรดหนึ่งพื้นฐาน เกรดหนึ่งพื้นฐานจำนวนสี่ใบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกรดหนึ่งพื้นฐานจำนวนสี่ใบหรือมากกว่า ตัวนี้ไม่ใช่เกรดหนึ่งพื้นฐาน หนึ่ง สอง สาม เอาใหม่ เอาใหม่ ใจเย็นๆ เกรดหนึ่งพื้นฐานจำนวนสี่ใบเหรอ อ่า ยัง ยัง ยัง
ยังยัง
นะปล่อยโอกาสให้เขาเล่นนิดนึง อ่า ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับ โมเฟซ่า ยังใช้ไม่ได้
ออกแรงเลยแล้ว
อ่าแวนอ่าโมเฟซ่าตีไปแล้ว
แหวนเท่าไหร่
ชู้หนึ่งตีไม่ได้นะ นะ โมเฟซ่าต้องเกรดหนึ่งพื้นฐานสี่ใบนะ ตัว boost ขาดตัว boost ไปนะครับ
ยี่สิบ
มีเวฟเพิ่มไหม
สามสิบสามไม่มี
อ๋อ สามสาม
อ่ะปล่อยเลย
ขีเดียวนะ
ไม่มี
โอเคไม่มีครับดอทิกเกอร์ครับ
ดอทิกเกอร์จวน
ผ่านเทิร์น
เทิร์นจว
จั่วได้แต่เนี้ยเมื่อกี้
ไลท์
มาอีกรอบครับ
สุดยอดเลย
อืม สแตน
คอเปิดห้าสาม
มีอนุโลมไหม
สาม
Excel นี้ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่ครับ
สี่ ไม่เจอ
ถึงว่าไม่ได้ตามกฎก็เถอะนะ แล้วซ้ายขวาซ้ายนะ อันนี้ก็เรียงไป
ตัด
อนุโลมได้ครับอันนี้
แล้ว เมื่อก่อน
อืม บุกแล้วครับ
แวนวิ่งเลย
ตีไม่เข้านะ อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้จบ
เจอเข้า
turn จะต้องเอามา ride ใหม่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า ลืมก่อน ลืมก่อน จบ turn เอามา ride ใหม่นะครับ ได้ ได้กิฟต์อีกใบหนึ่ง นะ
วิ่งสิบสองเจอเข้า
สิบสองเจอเข้าครับ หมดแรงแล้วอันนี้
เจอเข้า
เช็ค เช็คดอทิกเกอร์พลังแวนจอหนึ่ง
เจอเข้าครับ
อืม
อืม
สิบเจ็ด
ไม่จำเหรอ
อ๋อเออโทษโทษลืมลืม
อืม
อันนี้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ สาธุฟอนต์สักใบหนึ่ง
อืม <laughs>
นั่นแหละจำไม่ได้ไม่มี
เอาไม่มีเอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เช็คก่อนเช็คก่อนไม่มี ไม่มีให้จำ
ไม่มี
นะหมด drop ไปแล้วคนละตัวกัน นะ
อู้อู้อู้
มันโม่ลงไม่ได้ข้างนี้
อย่าเปิดแล้วเปอร์เซ็นต์สิบ
มัน ไม่มี กลายเป็นสิบสิบสามพอดี
สิบสาม
อ๋อพัน ใช่ไหม
ใช่ขอห้าพันครับ
เจ็ด
เจ็บ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เจ็ด
นี่สิบแปดขอให้ห้าพัน
สิบสองอันนู้นไม่เข้าใช่ไหม
นี่ตีไม่เข้าทั้งสองตัวแล้ว
ข้างนี้ไม่เข้าสองตัวตัวเลย
อันอันนี้ก็ไม่เข้าหนึ่งตัวโอเค ถ้างั้นก็ให้หมื่นห้า
ตีข้าง ตีหมื่น
หมื่นเดียว
ห้า
ผ่านเถอะ
อย่า มาต่อ
ตัวเล่นไม่มีเลย
พอหา
คือมันสุดยอดจริงๆ
ตัวเล่นไม่ได้เลย
ห้าต่อสองนะ อืม บุกไปหมดแล้วนะ turn ที่แล้วครับแบบมุราคุโมะนะใช้ท่าบุกไปสองตัวเลย
มูลาบอด <laughs> โล่งมาก
เทคแวน
แถมจำไม่ได้อีก
เออ อ่า turn ที่สองของเกตบุกของตัวลูอาร์ตนะครับ
โอ้ย ไม่จั่ว เทคล่าง วัดตอนนี้ โอเคเจอเลย
เอา normal unit สองใบเข้ากองนะ แล้วก็จ่าย counter blast เพื่อที่จะ stride นะแต่เข้า counter blast
โซมีกี่ใบอ่ะ
ลดหนึ่งนะ อืม
แต่ว่าพอได้สามใบ
มีลูอาร์ตอยู่ใน soul อยู่สองใบแล้วครับแล้ว call เกียร์หนึ่งได้สามใบเลยคราวนี้
ใช่ ไม่พอแล้ว <laughs> เริ่มไม่พออะ
เยอะเยอะเอามาเยอะเอามาเยอะ เทค บ้านหนึ่ง
counter blast หนึ่งครับ call เกตหนึ่ง ได้จำนวนลูอาร์ตบวกหนึ่งฮะ
พอได้สาม
ลูอาร์ตมีอยู่สองตัวก็ได้สามตัวเลยครับ call เกตหนึ่งมอเพซ่าถือว่าเป็นเกตหนึ่งด้วยใช่ไหมถ้าอยู่ในกองถ้าแวนการ์ดเป็นเป็นลูอาร์ตนะครับ
ใช่ใช่ ไม่พอพอไว้อยู่ในกอง ฮะมันจาก drop ด้วยไหมอะกองกอง rear หรือเปล่าแค่
กองอย่างเดียวกองการ์ดกองการ์ด
ไม่ rear ด้วยพี่เลียกองอ่าใช่แต่ drop drop ไม่นับ
กองการ เรียกับ กอง drop ไม่ดับ
drop ไม่นับ
แล้วก็อีกใบหนึ่งครับเพื่อที่จะให้ท่าเมลเพซ่าติดนะต้องมีพื้นฐานอยู่สี่ใบนะครับเกรดหนึ่ง ตัวเองไม่นับเนี่ยเพราะตัวเองไม่ใช่พื้นฐานที่เป็นเกรดหนึ่ง
เยอะก่อน สาม
โอเคครับ มาแล้ว
เทคโนโลยี
เทคคนนี้ก่อน ลงสนาม
อืมโอเคใช้ได้
เทคคนนี้ก่อน
อืมอันนี้ถอดโซหนึ่งครับ
โซ่
เพื่อที่จะจั่วหนึ่งใบ
บาสเหลือ
<laughs> บัตรเหลือ
บาส
แน่ใจนะ
เอาก็โมเฟซ่าแค่คนเดียว
<laughs> ฮ่าโอเคโอเค
เผื่อไม่ชัวร์ไป
โซหนึ่งครับจั่วหนึ่ง
จบ
เผื่อไปจัวด้วย
ใบ แล้วก็ดิมแพนเทอร์ครับ
คนนี้
เอาเกรดหนึ่งจาก drop เข้า soul ครับเอาค้างคาวนะ
หนึ่งหรือต่ำกว่าก็
บวก power สามพัน นะ
โม เราใช้โมเฟซ่าสองข้างได้ไหม
ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเกรดสี่พื้นฐาน
เออใช่เลย
เกรดหนึ่งพื้นฐานจะต้องมีสี่ใบนะ
แค่หนึ่ง
ใช้มอร์เฟซ่าสองข้างไม่ได้นะ
อืม
ใช้ได้แค่ข้างเดียว
ถ้างั้นก็ ลง
นี้ power พื้นฐาน ห้าพัน เท่านั้นนะ
สาม
สามหมื่นห้าพัน
พลังแรงบอสล้วน
สามหมื่นห้าพัน สองคีย์นะอันนี้ โอเค
สามเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด
พี่
เท่าไหร่
อ่าแป๊บนึงโอเคคอมบู
บูทไปเลยนะครับ
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นแปดใช่สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดอันนี้ถือว่าเป็นสองคีย์ด้วยนะครับ
สองคิ
เพราะว่าเป็นเกรดหนึ่งนะครับ
สี่หมื่นสอง
โอเค จบการต่อสู้ครับ retire ตัวเองครับ
ๆโอ้เรียกาด
แล้วก็ call เกรดหนึ่งจาก drop zone ได้ อืม
เอ๊ะ
call ลงช่องช่องไหนนะ ช่องช่อง call ลงช่องตัวเองก็ได้ไหม หรือว่าต้องช่องอื่น
พอลงช่องตัวเองก็ได้
อ่า call ลงช่องอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าถือว่าออกจากคอร์สไปแล้ว อ่า ลงเท่านี้ครับ
ก็มีบูท
เพราะว่ามี boost อยู่นะครับ อ่า ลูอาร์ตครับ
มีเวฟเพิ่มอีกไหม
ไม่
มีเท่านี้เหลืออีก
เว็บ
wave
มี
สุดท้าย
สุดท้าย
เท่านี้แหละ
หนูตีเท่าไหร่
บวกสองหมื่น
บวก สองหมื่นสองหมื่นสาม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 บวกเจ็ดอ้อบวกสามพันด้วยตัวนี้เมื่อกี้เก็บไปนู้น
สามหมื่นสาม บวกสิบ
ก็ตัวนี้จะเป็นสี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสาม
สิบสามสองขี้
คีเดียว
ขี้เดียว
ที่เดียว
เอาขี้เดียวปล่อยปล่อย
คีเดียวครับลูอาร์ตคีเดียว
โอ้โห
รอ เอาข้าง ไม่มี
ไม่มี
เกียรหนึ่ง
ตี
นี่หมื่น
หมื่นสอง
สี่หมื่น
สองขี้นะ
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้า
สี่หมื่น สี่หมื่น
ไม่กันไม่กันสองขี้
ห้าหมื่น สองสองขี้
อ๋อบวกหมื่นด้วยเหรอ คอมาใหม่บวกหมื่นป่ะ
ไม่ผมตกหนึ่งลูก
อ๋อ ได้ถึงลูกนะ
ผ่านไหม
โอเค
ผ่านมา
ตกดอกเมื่อกี้
จวดเดอะทิกเกอร์
มา มุราคุโมะเธอนี้เป็นยังไง ห้าแล้วครับ
แวนเล่นเลย เจอเข้า
ออินแล้ว
เจอเข้าเยอะ
เท่าไหร่
เจอเข้า
หมื่นสอง จัวติดเดี๋ยวที่
อืมไม่ไม่ไม่มีจำใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยเขาอาจจะมีบนมือแต่เดี๋ยว
ไม่มีในโซแล้ว เอาถ้าได้ได้นี่ก็คือสามารถใช้ได้เลยนะ
เหี้ยอะไรนี่ไหม
จี จี ไปเลยครับ
จีเลยครับ
อ่าผมมี
บอร์ดโคตรเน่า มือไม่ดี
คนนะ
เช็คฮิว
อยู่ได้ครับ
กลับด้วย
ห้า
ไม่ใช่เลย
เท้าข้างข้างนี้
ทำลืมกลับตลอดเลย
เซ็กขึ้นไม่มี
เอ้าคุณคุณไม่เล่นเกียร์บ่อย
อืมไม่ได้เล่นเกียร์บ่อย
<laughs>
เอ้ยครั้งแรกกับลูอาดเราปั๊มปั๊มเบอร์เบอร์หน่อย
ข้างนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อ่าเท่าไหร่
สิบสามสิบเจ็ดสองหมื่น
สิบแปด เอาสิบสามสิบแปด สิบแปดบวกมีชื่อซ้ำกันใช่ไหมสองใบบวก
อ๋อเออถูกแล้วมีประมาณสิบแปด
อืม
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เจ็ดขอห้าพัน
ลงไปสาม
ห้าพัน
ปี
สิบแปด
สิบแปด
สิบแปดก็หมื่น นี่สองหมื่น สุดท้าย
ตัวสุดท้าย
ที่สองหมื่น ปล่อยลุ่งดีกว่าปล่อยตายดีกว่ามืออย่างเน่า
เอากี่แดม
รอดมาสองเทิร์นตั้งแต่ปี
โอเค สี่แดม
เฮ้ยเป็นผมผมปล่อยห้า
สีแดง โอ้โห
นี่ห้าแล้วห้าแล้ว
ห้าแล้ว
อ๋อห้าแล้วเหรอ
ห้าแล้วห้าแล้ว
โอ้ยทับกันอยู่
กู ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ห้าแล้วโดนเขาปล่อยท่าไม่ตายไปตอนแรก
ได้ค่าตัว
โอ้โห
ไล่มาอีกครับ
เอ้ยจะหมดแล้ว จะหมดแล้ว
กองพี่ด้วย
ใช่จะหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
กี่ใบในโซนะ โซสี่ สี่เบอร์
ไม่เสิร์ชแล้วจังหวะนี้ไม่น่าเสิร์ชแล้วมั้ง
สามตัว ก็คือขอได้สี่ตัว
มันมันมีชาลอนอยู่เลย
ใช่มีชารอนหงายแดมได้
อืม
ชาลอนไงเดียว
แป๊บหนึ่งแต่เหมือนว่าจะ
หมด
นั่นไง <laughs> อยู่ในนี้จริงๆด้วย
อืม
ก็คือไม่เหลือแล้วสินะ
ก็คือไม่เหลือแล้วนะสิ
อุ้ยมือขนาดนี้รอดมาสองเทิร์นได้ก็ มือเน่าไปหน่อย
ไอ้นู้นตาก่อดีเกิน อย่าพูดว่าเน่าเกินไปหน่อย
ผม
เออ
เข้าเทิร์นจั่วจั่วติดแต่ฟอนต์
<laughs> เอ้ยแต่ไม่จำไม่ได้ว่ามือเน่าจริง
เออจำไม่ได้ที่เล่นมาตั้งแต่ต้นเกมจำไม่ได้สักตาเลย
มา เปลี่ยนร่างไม่ได้หมดแล้ว แค่นี้แหละ
อ๋อรู้รู้ร้านหมดแล้ว
อ๋อ
ไปเลย
แล้วนกอ่ะมีอยู่อ่ะ
อ๋อ
สองขี้สองขี้
เอาไม่ทีเดียว ทีเดียวหมดแล้วเพราะว่าไม่ใช่เปลี่ยนร่างไม่ได้
คีเดียวหมดแล้ว
ตีเท่าไหร่
อ่าสิบสามสองหมื่น
เต้าตีเอง
สองหมื่น
ใช่สองหมื่น
สองหมื่นหนึ่งไอ้อ๋อเจ็ดพันนี่
หมื่นห้า
เจ็ดพัน
หว่า
มือได้เดียว
เท่าไหร่นะ
สองหมื่นแปด
แบบนะ
เปลี่ยนข้างก็ตอนที่เห็นฟอสอะ
แวนไปเลยมา วัดหน่อย ขี้ตายเลย
คิแวน
อืม
พลังข้างนี้
โด จั่วเอาแวน เช็คตาย
เอออ่าฝั่งลูอาร์ตชนะไปนะครับ
ผมจะผมจะทำเท่กว่านี้พี่
แต่ไอ้อันนี้อันนี้
พอ trigger ทับไปเลย ไอ้เอ้ยทำไมไม่ทำ
อันนี้
กูก็เงียบอยู่ตั้งนาน
อันนี้ อันนี้คือจะต้องมีแดกอ๋อก็คือแดกฮาร์ดลูอาร์ตในกองหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
มันสามารถที่จะวนได้ไหม
วนวนได้พี่แต่ว่าอ่าต้องวนจาก drop อย่างเดียว ซึ่งถ้าผมมีค้างคาวผมจะ soul blast ได้
อ๋อแต่ไม่มีในดอกไม่มีแล้ว
แต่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 ใน drop ไม่มีแล้ว
อ๋อในดอกไม่มีแล้วอ๋อ
ใช่ dam หนึ่งแล้วก็ใน soul อีกสอง
อ๋อก็เลยไม่ได้สไตล์
ได้สไปซ์สามใบอะเอาไปเลย
นะครับโอเคนะเป็น deck ลูอาร์ตชุดสิบนะกับของยาสุเอะชุดเก้านะก็สูสีกันน่าดูเลยนะครับอ่าก็ขอบคุณนะครับ